อากาศดีพอดีเลย
มือลง
เป็นกำลังใจในโอกาสที่ได้มา เยี่ยมพวกเราทุกคนนะครับ
ก็กำลังพลที่ที่รับวัตถุมงคล ครับเดินตามมาเลยครับ
มีความสุขและประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษและโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชมนาถบพิตร และสมเด็จพระบรมราชและความร่วมมือร่วมใจกัน ทำความดีเพื่อประโยชน์สุขที่สุดมิได้ และจะขอรวมพลังด้วยความรักความสามัคคี
น้องๆกันสู่ธรรมชาตินะคะ จำนวนสิบตัวด้วยกันนะคะค่ะครบถ้วนตามกำหนดการในกิจกรรมทั้งหมดนะคะตอนนี้น้องๆเข้าสู่ป่าเรียบร้อยแล้ว ตำบลท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านกำนันนะคะ เจ้าหน้าที่ท่านตัดต้นไม้นะคะประจำอยู่นะคะ
หลุมอาจจะหลุมที่จะปลูกต้นไม้มันพื้นที่เป็นเวทีนิดนึงนะครับจะจะมีกลุ่มอีกคนหนึ่งเข้ามา
เป็นเวทีและเต็นท์กองบริการได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ เดี่ยวถนนแคบนะคะ
ก็วันนี้ก็เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับทั้งคณะสงฆ์และก็
ก็ให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะจัดจัดนะคะจัดการจราจรนะคะสำหรับการขึ้นลงในพื้นที่นะคะ
หน่วยราชการในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพลเรือนตำรวจทหาร นะครับ แล้วก็ สถาบันการศึกษาต่างๆท้องถิ่น แล้วก็พี่น้องประชาชนครับ ก็ได้ถือว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่มีความสำคัญเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ค่ะตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่นะคะท่าน
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เราก็มี
นะคะประชาชนจิตอาสานะคะทุกท่านนะคะก็เข้าสู่แปลง
กิจกรรมจิตอาสาซึ่งจิตอาสานั้นเนี่ย ก็
แปลงปลูกต้นไม้แล้วนะคะ
ถือว่าการปลูกป่าเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ท่านใดที่ปลูกแล้วนะคะถุงนะคะถุงพลาสติกที่ใส่ต้นไม้มานะคะ
วาระสำคัญก็คือ วันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงและก็เดือนหน้าก็ต่อเนื่องด้วย
ขอความกรุณาท่านนะคะคว่ำไว้ที่หลักนะคะหลักประจำต้นไม้นะคะ
วันเฉลิมพระชนมพรรษาของ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ซึ่งพระองค์ท่านก็ได้มีพระราชสวนีเกี่ยวกับเรื่องป่า ไว้นะครับก็เป็นความสำคัญเพราะฉะนั้น
ท่านเจ้าของนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน
การที่เรามีวาระสำคัญสองวันนี้นะครับ
ขอไข่จอจานหนึ่งสี่สามเก้านะคะ
เป็นวันมิ่งมหามงคล พี่น้องชาวอำเภอภูสิงห์ก็ได้
ขอไข่จอจานหนึ่งสี่สามเก้านครราชสีมานะคะ
จัดกิจกรรมในการร่วมกันเพื่อการปลูกป่า นะครับและการรักษาบำรุงดูแลรักษาป่า
พอดีตอนนี้รถของท่านจอดขวางการจราจรนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สถานที่แห่งนี้ก็เป็นพื้นที่ในแนวชายแดนที่มี
ขอความกรุณาท่านนะคะ เลื่อนรถสักนิดนึงนะคะ
สภาพป่าที่ควร
เพื่อความสะดวกในการเข้าออกนะคะ
อนุรักษ์และรักษาไว้ครับ
ก็ในโอกาสที่ได้มาเยี่ยมทางเจ้าหน้าที่ ที่ปฏิบัติงานอยู่ที่ชายแดน ก็ได้นำข้าวปลาอาหารซึ่งเป็นของแห้งที่มามอบให้มีเครื่องกระป๋องปลากระป๋องมาม่าน้ำดื่ม รวมทั้งข้าวสารด้วย นอกจากนั้นก็เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจก็เลย ได้นำเอาวัตถุมงคลหลวงปู่สวงรุ่น เพิ่มทรัพย์รับโชคมามอบให้กับเจ้าหน้าที่
แจ้งจากทางเจ้าหน้าที่ผู้จัดสถานที่อีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะทำการเก็บ
ที่ปฏิบัติงานอยู่ตามแนวชายแดนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ